น่าจะได้แล้วนะ โอ้โห <laughs> ก็จะไลฟ์ก็เป็นไงเป็นกันหรือว่าวันเนี้ย วันนี้เป็นไงเป็นกันฉันจะไลฟ์ เอาสิมันจะมีคนเข้ามาไม่ให้มันรู้ไป เดี๋ยวระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอ สี่สิบสี่นาทีสี่สิบ เจ็ดวิ สี่สิบแปดวิ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายด้วยนะคะ การหาทางเข้าไลฟ์ใน YouTube ไม่เจอนะ เพราะว่า กันไม่ได้ไลฟ์มานานมากๆ มากๆ จนประชากรโลกในโลกช่องกันหายไปไหนหมดไม่รู้ เข้ามาแล้วพิมพ์ได้ไหมคะ พิมพ์ทักทายมาหน่อย Super Chat Super Thanks Super Like Chat รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง กันไม่เข้าใจเลยว่าเดี๋ยวนี้เวลาอัปโหลดอะไรยังไงทำไมเจ้า เอ ไอ เจ้าอัลกอริทึมถึงได้โหดร้ายกับ กับกันมากๆเลยอ่ะ เออ ลงคลิปสามวันยังไม่ถึงห้าร้อยวิวเลยแบบนี้จะเอาแรงที่ไหนมาสู้ต่อจ้า YouTube แต่ก็ จะรอนะคะ สวัสดีค่ะ กันเองนะคะ ก็จำได้ไหม ก็มาแบบเรียวๆ บอกแล้ว YouTube มันไม่มีฟิลเตอร์อะไรกันเลยอ่ะ กันเลยไม่ได้ไลฟ์สดนานมากแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหัวใจเราสดเสมอนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกแป๊บนึง สวัสดีค่ะ จากเอ่อสปป.ลาวใช่ไหมคะ สบายดีค่ะ ทักทายนะคะ โอ้ ตอนนี้มีชาวลาวติดตามเยอะมากเลย ดีใจมากๆ แต่ว่ายอดวิวมันน้อยมาก มันเป็นการเอ่อ การขึ้นฟีดของ เอ ไอ หรืออะไรสักอย่างนะ กันไม่รู้แล้วมันไม่ได้วัดกันที่ความดีงามที่ทำหรอกใช่ไหม เดี๋ยวกันอ่าน ใครที่สบายดี โอเคค่ะ ชื่ออะไรคะ กันอ่านภาษาลาวไม่ออกอ่ะ กัน อยากรู้ว่าพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยได้ไหม หรือว่าพิมพ์ให้กันอ่านออกได้ไหม ดีใจนะคะที่เข้ามาทักทาย วันนี้กันจะมาพูดเรื่องชุดตัวเลขตั้งแต่ ชุดเอ่อ Winter Hour นะคะ ชั่วโมงแห่งเวลาที่ตัวเลขกับเวลามันเท่ากันอะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ไปถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมัดรวบไปเลย น่าจะเสร็จก่อน ตอนนี้ ยี่สิบนาฬิกา น่าจะเสร็จก่อน สามทุ่มนะคะ น่าจะเสร็จก่อน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เพราะว่าจะได้แยกย้ายกันไป ทำสมาธิไปนอนนะคะ ไปพักผ่อนพรุ่งนี้ตื่นมา ออกกำลังกายเนาะ กันกำลังรอผู้คนอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ คนที่เข้ามาแล้ว สบายดีกันหรือเปล่าคะ คืองงมากเนี่ยดิฉันไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วก็ ผู้คน ยังรักกันอยู่ไหม หรือไม่เคยรักกันเลย คุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหม ผู้ติดตามคนที่หนึ่งร้อยล่ะ ผู้ติดตามคนที่หนึ่งพันล่ะ ซึ่งตอนนี้ช่วงมันสองทุ่มอ่ะ เขากำลังทำอะไรกันก็ไม่รู้ ปกติถ้ากันไลฟ์นะคะ เมื่อนานมาแล้วก็ประมาณ ตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย ผู้คนจะออกมาทำงานนะคะ ไลฟ์สดนะทุกคน อย่ามาดูย้อนหลังไม่เอา ไลฟ์สดก็ต้องมาดูใน สถานการณ์สดๆนะคะ เดี๋ยวไม่ทันอีกอะเข้ามาศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะ เออ สองคนที่มาเนี่ย ทักทายหน่อยนะ พิมพ์มา พิมพ์มา Super Chat Super Like Super Thanks พอดีกันว่ากันจะมาอวดโล่เงินไง เออ จริงๆจะทำคลิปความหมายของชุดตัวเลข สิบหก สิบหก แต่กันว่าวันนี้กันแบบ กันงองแงในการทำคลิปมาหลายวันแล้ว เออ กันทำอย่างอื่นใช่ป่ะ กันเอาโล่ โล่เงินมาอวดเพื่อนๆหน่อย โล่เงินนะคะ คนหายไปไหนหมดอ่ะ ลูกศิษย์ฉันหายไปไหนหมดวะ โล่เงินมาอวดนะคะ ให้ตายสีโรบิน เอาละ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะ คุณอย่ามาให้การไลฟ์ทิ้งไว้สิ ไม่เอา ใจไม่ดีเลย คุณ กันไปไลฟ์ใน TikTok มาแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันคนละ คนละเวอร์ชัน <laughs> คนละรุ่นกันเว้ย TikTok มันคนละอย่างคนละงานไง ไลฟ์ขายของเสร็จไปแล้วหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เลยมาไลฟ์ผ่าน YouTube เพราะว่ามีไฟตัวนี้มาโคมไฟสปอนเซอร์ส่งมาให้ก็เลยเอามาใช้นะคะ เอาละ คุณรู้จักตัวเลขของช่วงเวลาไหมคะ ที่มัน มันเป็นตัวเลขอย่างเช่นคุณเห็นตามป้ายบิลบอร์ด ป้ายโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ย ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เอ่อ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ที่คุ้นเคยนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มาละ ลูกศิษย์ฉันมาละ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องชุดตัวเลขนะ ชั่วโมงแห่งเวลา ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ถ้าคุณเห็นมัน มันหมายถึงอะไร เดี๋ยวพูด ยี่สิบสี่ ตัวเลข เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันนะคะ ถ้าคุณเห็น ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เรียงกันสี่ตัวแบบ เอ่อ แบบ วันนี้เห็นทั้งวันเลยเลขศูนย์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 นะคะ แปลว่าตัวตนคุณ เป็นตัวตนที่สมบูรณ์ คุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จนั่นแหละ คุณมาถึงเส้นทางแห่งความสำเร็จ คุณขอคุณอธิษฐานอะไรกับนางฟ้ากับ เทวดาประจำตัวอะไรของคุณอย่างเงี้ย มันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งคุณจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะศูนย์สองศูนย์สองคุณจะได้เจอคนที่มีนิสัยคล้ายๆกัน หรือคุณอาจจะเจอ light worker คุณจะเจอเพื่อน เอ่อทางจิตวิญญาณ หรือคนที่คิดอะไรคล้ายๆกับคุณนะคะศูนย์สี่ศูนย์สี่จัดระเบียบชีวิตของคุณให้ดี ถ้าชีวิตของคุณช่วงนี้ยุ่งเหยิงมากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้คุณจัดระเบียบชีวิตของคุณให้ให้เป็นลำดับขั้นนะคะ เรียงลำดับ priority เป็นลำดับขั้นศูนย์ห้าศูนย์ห้าก็เลิกอายได้แล้ว อยากจะทำอะไรก็ทำ ใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันด้วยนะคะ Gun Keeratichaikan นะ ตามชื่อช่องเลย ยินดีต้อนรับคนใหม่ที่มาติดตามใหม่ ซึ่งกันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่กันหายไปจาก YouTube นานมากๆในการที่จะ เอ่อ ไม่ได้ไลฟ์ สดไม่ได้ไลฟ์อะไรมานานตั้งแต่ขอบคุณซีซั่นห้าที่จบนะคะ ยังไม่จบนะ น่าจะประมาณถึงวันที่ยี่สิบ ยังขาดอีกตั้ง แปดเก้า วันนะคะ ก็ไปต่อเลย ศูนย์ห้าศูนย์ห้า เลิกอายได้แล้วค่ะ อยากจะทำอะไร อยากเป็น creator อยากเป็นอะไรก็ทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องอายเลิกอายค่ะ เอาตัวตนที่ดีเข้ามานะคะ แล้วต่อมา ศูนย์หกศูนย์หก คือตั้งกำแพงใส่คนที่ toxic นะคะ คนที่ toxic หรือคนที่เป็นพิษ คนที่เป็นพิษในความสัมพันธ์ของคุณ คุณก็ต้องตั้งกำแพงหรือกั้นกำแพง สร้างกำแพงกับคนพวกนี้ไม่ใช่ Open Up เปิดรับเสียทุกคน ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ อุทิศตนให้กับตัวเองเพื่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ใครที่พบเห็นเลข ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ย ให้อุทิศกับตัวเองเพื่อที่จะเรียนรู้ฝึกสมาธิฝึกความรู้ต่างๆ เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ คุณเป็นคนของจักรวาลเป็นเมล็ดพันธุ์ เป็น starseed นะคะ ที่จะต้องส่งต่อสิ่งดีๆ คุณค่าดีๆ สู่ผู้คนนะ ใครที่รักกันก็แชร์ไลฟ์ออกไปด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆของคุณได้รู้ เพราะว่าบางคนเขาเห็นเลขตัวนี้ ตัวเลขเหล่านี้เขาไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร จริงๆแล้วนางฟ้าหรือ เทวดาหรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากจะเอ่อ บอกอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ต่อมาก็ ศูนย์แปดศูนย์แปด จัดการด้านการเงินของคุณให้ดีๆ ใครที่พบเจอชุดตัวเลข ศูนย์แปดศูนย์แปด นะคะ การเงินการเงินคุณจะสั่นคลอนหรือเปล่า คุณต้องจัดระเบียบการเงินของคุณให้ดีๆนะคะ อันนี้พูดในความหมายย่อๆก่อนในการจะเจาะลึกให้ทีละตัวเลข เราจะจบกันที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งไปเร็วๆเลยนะคะ ต่อมา ศูนย์เก้าศูนย์เก้า จับจัดลำดับความสำคัญของชีวิตจัด priority เหมือนกัน แต่ต้องเรียงลำดับว่าตื่นมาเราต้องทำอะไร เช่นเราต้องขอบคุณก่อนเป็นสิ่งแรกอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเป็นสิ่งแรก ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ ต่อมา เลข ศูนย์เก้าศูนย์เก้า เออ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็คือสิบ สิบอะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังให้หมดเลย ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังให้หมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือการ awakening นะคะ คุณก็จะคุ้นเคยกับชุดตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด บ่อยมากเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละ คุณกำลัง awakening หรือตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ คุณรู้แล้วล่ะ คุณมาสู่โลกนี้ เพราะอะไรคุณจะเริ่มเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณมากขึ้นนะ ต่อมา สิบสอง สิบสอง หาสมดุลของตัวเองให้เจอนะคะ โอ้เสียดายจังเลยอะ ใครที่ไม่ได้เข้ามาฟังนะคะ มาฟังย้อนหลังมันก็ไม่มันอะเนาะ เวลาไลฟ์สดก็ต้องมาฟังสดๆนะคะ แต่เมื่อจะไลฟ์แล้วก็ต้องไลฟ์ต่อให้จบ สิบสอง สิบสอง ใครยังไม่ได้ทักพิมพ์ทักทายกันมาด้วยนะ เพิ่ม engagement ให้กับกันหน่อย รู้สึกว่าการกดไลค์ การกดถูกใจ การกดอะไรอย่างเงี้ยมันช่างยากช่างเย็นเหลือเกินนะ ช่วงนี้เป็นอะไรกันเหรอคะทุกคน เรา ต้องช่วยกันนะ ต้อง กดถูกใจให้กันบ้าง กดให้กับครีเอเตอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอะอืม สิบสอง สิบสอง หาสมดุลชีวิตของคุณให้เจอ และต่อมาเลข สิบสาม สิบสาม ที่บางคนอาจจะคิดว่าชุดตัวเลขนี้มันร้าย มันอาจจะไม่ดีหรือเปล่า มันเป็นตัวเลข สิบสาม สิบสาม ซึ่งจริงๆมันก็เป็นการออกไปค้นหาค้นพบสิ่งใหม่ๆนะคะ สิบสี่ สิบสี่ ออกจากอะไรเดิมๆ ซึ่งคลิปเต็มกันทำไปแล้วเนาะ สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ แล้วก็ต่อมา สิบห้า สิบห้า นะคะ มีแค่ตัวเราเท่านั้นที่รู้ มีแค่ตัวเราเท่านั้นที่รู้ปุ่มไลค์มันทำงานนะคะ กดได้นะ super like super thanks นะ เออ เออ แต่การเห็นแบบ ให้ไม่ไม่อยากจะพูดว่ะ ไม่พูดดีกว่า สิบหก สิบหก สิบห้า สิบห้า มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่รู้นะคะ เรารู้อะไร ว่าเรากำลังทำอะไร เราก็ลุยมันค่ะ ไม่ต้องไปฟังเสียงข้างทางนะ เสียงอื่นๆที่มันไม่ใช่ เราก็ไม่ต้องฟัง สิบเจ็ด สิบเจ็ด เป็นการพัฒนาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เมื่อเรา awakening แล้ว สิบเอ็ด สิบเอ็ด เราก็ต้องพัฒนานะคะ เมื่อเห็นเลข สิบเจ็ด สิบเจ็ด การพัฒนาทางจิตวิญญาณและการ ให้มันอัพขึ้นอะนะ ต่อมา สิบแปด สิบแปด ทิ้งสิ่งที่ฉุดรั้งคุณออกไป อะไรที่ฉุดรั้งตัวคุณ ก็ทิ้งมันออกไปนะคะ ทิ้งมันไป ต่อมา สิบเก้า สิบเก้า ค้นหาจุดมุ่งหมายแห่งชีวิต ค้นหาจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณ ว่าชีวิตของคุณนั้นต้องการอะไร รับรองนะคะ ใครที่ฟังมันไม่เสียเวลาอย่างแน่นอนเนาะ ก็ต่อมา สิบเก้า สิบเก้า นะคะ ค้นหาจุดมุ่งหมายในชีวิต ยี่สิบ ยี่สิบ เลิกขี้เกียจได้แล้วนะคะ เลิกขี้เกียจได้แล้ว ถ้าคุณเห็นเลข ยี่สิบ ยี่สิบ เนี่ย ต่อมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ให้ช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นนะ ทำหน้าที่แบบกันก็ได้ ช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ก็คือใส่ใจสุขภาพให้มากกว่านี้ ถ้าเลขขึ้น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สี่ตัวเรียงกันเนี่ยให้คุณใส่ใจในตัวเอง ใส่ใจในสุขภาพให้มากกว่านี้นะคะ และต่อมาจงเชื่อมั่นว่า ตัวเธอนั้นก็มีศักยภาพคือเลข ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม จงเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองนั้น มีศักยภาพที่มากพอนะคะ ที่จะทำสิ่งต่างๆ ศูนย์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  ตัวตนที่สมบูรณ์ทุกอย่างมีพร้อมแล้ว ถ้าคุณเจอเลข ศูนย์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  บ่อยๆ ตามป้ายโฆษณาตามหน้าปัดนาฬิกาตามเอ่อคอมพิวเตอร์หรือตามที่ต่างๆ เห็นมันบ่อยๆ แปลว่าคุณนั้นความจริงในชีวิตของคุณ คุณใกล้จะสุขสมหวังในบางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณจะพบเจอกับสิ่งที่เอ่อ จะสุขสมหวังแล้วก็เป็นของคุณนะคะ คุณจะได้รับ การช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาประคับประคองประคบประงมช่วยเหลือคุณ แปลว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นประสบความสำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้คือความหมายเต็ม แล้วก็เวลาที่ทำอะไรนะ หรือว่า พูดอะไรสำหรับคนที่เจอเลข ศูนย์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  ศูนย์เรียงกันสี่ตัวนะ หรือว่าชั่วโมงของเวลาอย่างเงี้ย เที่ยงวันอะไรอย่างเงี้ยนะ มันขึ้นมาคุณก็ต้องแบบนึก เวลาที่จะพูดอะไรก็นึกถึงคนอื่นด้วยเนาะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ความหมายเต็มก็คือคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เช่นเรื่องของการงาน การได้เริ่มเรียนหลักสูตรอะไรใหม่ๆต่างๆนะคะ อย่างเช่นเริ่มเรียนภาษา ภาษาที่คุณไม่คุ้นเคยหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะ หรือจะตัดผมใหม่เปลี่ยนทรงผมใหม่หรืออะไรก็ได้ ใครที่กำลังมองหาความรักนะคะ ก็ลองเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆก็ได้เนาะ ต่อมา ศูนย์สองศูนย์สอง โห โคตรท้าทายเลยว่ะ ท้าทายชีวิตมาก ศูนย์สองศูนย์สอง คุณก็จะได้เจอคนที่คล้ายๆกันนะ จะได้ลงทุนในความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆ ที่มีความรู้สึกว่าคุณพบเจอคนคนนั้นแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณคุ้นเคยกับเขาเหลือเกิน คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่ได้เจอเขา มีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าคนเหล่านั้นเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนคุณมาจากดาวดวงเดียวกัน เป็นคนที่คล้ายๆกันกับคุณ ศูนย์สามศูนย์สาม ให้คุณสมดุลพลังงานชีวิตของคุณให้ดีๆ บางทีคนที่เจอชุดตัวเลข ศูนย์สามศูนย์สาม เนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยล้าเหลือเกิน เหนื่อยล้าบ้าง บางเวลา ต้องการค้นหาความสมดุล ต้องหา ต้องการ เอ่อ สร้างความสมดุลให้กับชีวิตนะคะ ทำสมาธิ อย่าปล่อยใจปล่อยกายให้ไปกับความลุ่มหลงใดๆต่างๆเนาะ ก็สมดุลตัวเองให้มากๆนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ ความหมายเต็มคือ จัดระเบียบชีวิตให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีอะไรทำหลายๆอย่าง หรืออาจจะยุ่งเหยิงบ้างอะไรอย่างเงี้ย โฟกัสมาทีละขั้นตอนให้มันเรียงตามลำดับขั้นนะคะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า นะ เลิกอายนะ อยากทำอะไรเข้าสังคมหรือทำอะไรใหม่ๆก็ ทำให้เกิดแรงบันดาลใจหรือสิ่งดีๆต่างๆในชีวิตนะคะ ศูนย์หกศูนย์หก ก็ตั้งกำแพงใส่คนที่ ทำให้คุณ toxic นะคะ ตั้งกำแพงสูงๆเลย อะไรที่มันเป็นพิษกับชีวิตเราก็เลิกซะ เลิกคบได้ก็เลิกนะคะ อันนี้ไม่ได้บอกคุณนะ กันก็บอกเฉยๆกันก็พูดไป อะไรที่มันไม่จำเป็นต้องทนก็ไม่ต้องทน อะไรที่คบแล้วไม่มีความสุขก็ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทนนะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด ก็คืออุทิศตนให้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ เวลาที่เราอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ย เราก็ทำ เราก็เรียนรู้ เราก็ฝึกฝน เราก็ฝึกปฏิบัตินะคะ ต่อมาก็เดี๋ยวจะพูดไปถึง ยี่สิบสาม เลย ความหมายยาวๆ ศูนย์แปดศูนย์แปด นะคะ จัดการด้านการเงินของคุณให้ดีๆ ลองเช็คในบัญชีก่อนนะว่าการเงินของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง มีศักยภาพมากพอที่จะใช้เงินนั้นใช้ในชีวิตใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือเปล่าลองดูนะคะ ในเรื่องของการเงิน ศูนย์แปดศูนย์แปด ที่คุณเห็น ต่อมา ศูนย์เก้าศูนย์เก้า เนี่ยให้จัดลำดับความสำคัญของชีวิตให้ดีนะคะ อันนี้ไม่ใช่เลขที่จะให้ชอบหรือไม่ชอบเป็นเลขนางฟ้าที่เราจะเจอนะคะ เราจะเจอเพื่อที่นางฟ้าหรือว่าเทพประจำตัวของเราจะพบเจอกับเราเจอกับอยากจะสื่อสารกับเราอ่ะ ไม่ใช่เวลาเกิด ไม่ใช่บ้านเลขที่ ไม่ใช่เลขห้อง ไม่ใช่อะไรนะ เป็นตัวเลขที่จักรวาลหรือนางฟ้าหรือ Angel Guardian Angel ต้องการจะสื่อสารนะนี่เป็นหน้าที่ของกันกันก็ต้องทำมันให้ complete นะคะ ต่อมาก็ ศูนย์เก้าศูนย์เก้า ไปถึงแล้วก็จัดลำดับความสำคัญนะคะ อย่าลืมเรียนรู้ศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณ อืมดีใจมากคนมาดูสี่คนไม่ได้ไลฟ์นาน โอ้โห รู้สึกตื้นตันใจนะคะ จักรวาลยังไงเนี่ย ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ต่อมา หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ใครที่เจอก็ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังก้าวต่อไปนะคะ คุณยังมีความสำคัญของจักรวาล คุณยังมีจักรวาลที่อยู่แล้วก็รอรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต ต่อมาเลขฮอตฮิตนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่บางคนแบบเจอแล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นมากอะไรเงี้ย มันเป็นการเชื่อมต่อของโลกของจิตวิญญาณ หรือการตื่นรู้การ awakening ของคุณ เป็นโอกาสที่คุณจะได้ยกระดับจิตวิญญาณ ให้คุณลองนั่งสมาธิสวดมนต์บ่อยๆนะคะ และจดจ่อกับสิ่งดีๆที่ตัวเองต้องการ ขอกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวล ชุดตัวเลขนี้ที่คุณเจอคือสิ่งที่ดีแล้วในชีวิตของคุณนะคะ ต่อมา สิบสอง สิบสอง หาสมดุลชีวิตของคุณให้เจอนะคะหาสมดุลชีวิตของคุณให้เจอว่าตอนนี้ชีวิตของคุณนั้นยังสมดุลอยู่หรือเปล่า เจอกับความยุ่งยาก เจอกับมรสุมชีวิตหรือเปล่านะคะ ก็ เอ่อ สร้างสมดุลความสงบให้กับจิตใจของเรา สิบสาม สิบสาม ออกไปค้นหาอะไรใหม่ๆ ฟังเพลงอะไรใหม่ๆ เอ่อ นึกถึงสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยนะ เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังงานใหม่ๆเข้ามา สิบสี่ สิบสี่ ก็คือออกจากอะไรเดิมๆนะคะ ออกจาก บ้านไปหาเพื่อนใหม่บ้าง ไปร้านอาหารใหม่ๆบ้าง ทำจิตใจให้สดใสเนาะ ถ้ารู้สึกว่ามันแบบ นิ่งชีวิตนิ่งเกินไปแบบไม่ตื่นเต้นเลย ก็ลองหาอะไรใหม่ๆทำนะ คล้ายๆกับ หนึ่งสามหนึ่งสาม แต่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เนี่ยเราต้องเดินทางออกไปนะคะ ค้นหาอะไรใหม่ๆ หนึ่งห้าหนึ่งห้า มีตัวเราเท่านั้นที่รู้ ถ้าช่วงนี้คุณแคร์คนรอบข้างมากเกินไป อย่างเช่นคุณต้องการที่จะ อันนี้หนังสือใหม่ของรอนดาเบิร์นนะคะ ไม่ว่าอ่านกันหรือยัง กันยังอ่านไม่จบเลยนะ ว่าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งอะ ถ้าอ่านแล้วก็จะ เอามาแบ่งปันนะคะ เอ่อ หนึ่งหกหนึ่งหกนะคะ ฝึกฝนที่จะเรียนรู้นะทางใหม่ๆในการพัฒนาตัวเอง อย่างเช่นการศึกษา ให้ตัวเองอยู่กับความเงียบความสงบนั่งสมาธินะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ มุ่งความสนใจของคุณไปในสิ่งที่ดีๆ ใช้กฎแรงดึงดูด ใช้การดึงดูดสิ่งดีๆ ผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ใส่ เอ่อ ความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองมากๆนะ คุณก็จะได้พบเจอสิ่งเหล่านั้น หนึ่งแปดหนึ่งแปด ทิ้งสิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตออกจากความทุกข์ คนที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ไม่สบายใจเสื้อผ้าเก่าๆ หรืออะไรที่ไม่ได้ใส่แล้วก็โละทิ้งนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวต้องรีบไปละ <laughs> เดี๋ยวให้ไปให้มันครบก่อน ก็ ออกจากอะไรแบบนี้ ใครที่เจอ หนึ่งแปดหนึ่งแปด เนี่ยจะเป็นคนที่เริ่มจะมีเซนส์นะ จะรู้สึกอะไรก็รู้สึกได้แบบ เซนส์แรง มีสัมผัส มีอะไรพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิตนะคะ ให้ลองค้นดูว่าเป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไร คุณอยากจะทำอะไรนะ เป็นสัญญาณที่จะบอกว่าคุณมีพลังล้นเหลือที่จะ เอ่อ ลุยมันต่อไปนะ สองศูนย์สองศูนย์ ก็เลิกขี้เกียจได้แล้ว โอกาสดีๆกำลังมาถึง ไม่มีอะไรที่จะเหมาะไปกว่าเวลานี้อีกแล้วนะคะ อยากทำอะไรก็ลงมือเลย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ให้ความช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น เป็นโอกาสที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะ อย่าลืมช่วยเหลือผู้คนกันด้วยนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด พูดไปแล้วนะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองให้เยอะๆ อยู่ในที่ที่อยู่ใกล้ๆธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ อย่าดูซีรีส์หามรุ่งหามค่ำ อย่าฟังแต่ Affimations ว่าหามรุ่งหามค่ำนะ ใส่ใจสุขภาพด้วย ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ว่าจงมั่นใจว่าตัวเธอนั้นมีศักยภาพแล้วก็เก่งพอที่จะฝึกฝนตัวเองนะ เพราะว่าคนที่เจอเลข ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เนี่ยบอกว่าเป็นสัญญาณที่คุณจะต้องเคลื่อนไหวแล้วก็ทำอะไรด้วยแบบ ต้องทำอ่ะ เธอเป็นคนเก่ง เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เธอเป็นคนที่ อืม เป็นคนเก็บความลับเก่งด้วยอะเธอ แล้วก็ใช้ความสามารถที่เป็นประโยชน์นำพาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนนะคะ ก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ <laughs> อยากให้ไปหามาอ่านของรอนดาเบิร์นเล่มใหม่นะคะ ซึ่งคลีนมากเลยปกแบบ ดีงามมากๆนะคะ ถ้าเราคิด เดี๋ยวกันจะไปแล้วนะ ตอนแรกกันกะว่าจะเลิกสามทุ่มแต่ว่ากันจะไปแล้ว ก็อยากให้คุณนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ ขอบคุณสรรพสิ่งมองไปที่ท้องฟ้า ถ้าแบบมองไม่เห็นท้องฟ้าแล้วจะนอนแล้วก็ก่อนนอนก็ขอบคุณร่างกายจิตวิญญาณเลือดเนื้อชีวิตนะคะ เอ่อ เราเป็นจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างของมนุษย์ถูกไหมคะ เรา เราลงมาเราอยู่ในร่างนี้ ร่างนี้ก็ทำหน้าที่รับใช้เราทำให้เราได้ลิ้มรสได้ สัมผัสได้สัมผัสประสาทสัมผัสทั้งหมด ทั้งประสาทสัมผัสทั้งห้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ใช้ได้เรียนรู้กับร่างกายนี้ ไม่ว่าร่างกายนี้จะเป็นสิ่งที่คุณชอบหรือไม่ชอบหรือคุณไม่พอใจว่ามันไม่สวยไม่หล่อหรือว่าทำไม ทำไมเจอแต่เรื่องโชคร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณมาเพื่อเรียนรู้บางสิ่งในโลกใบนี้มาเพื่อให้คุณได้รู้ ถ้าคุณไม่รู้นะคะ คุณเป็นแค่วิญญาณ เอ้ย คุณเป็นแค่จิตวิญญาณ คุณจะไม่รู้นะคะว่าความรู้สึกต่างๆมันรู้สึกอย่างไร กินอิ่มเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเราใช้ร่างกายนี้ เป็นร่างกายที่ได้ลิ้มรส ได้รู้ ได้เรียนรู้ในความรักแบบมนุษย์ ได้เรียนรู้การแบ่งปัน การโกรธ การเกลียด การ เสียใจ การมีหยาดน้ำตา การเจ็บปวด การดีใจ การมีความสุข การ อิ่มเต็มกับหลายๆสิ่งหรือ หลายๆอย่างในชีวิต ก่อนนอนให้รู้ ยี่สิบสาม สามสิบสาม เห็นไหม ครูบาอาจารย์ก็ลงมา confirm นะคะ มันเป็นเวลาที่กันไลฟ์แล้วก็กันเห็น ครูบาอาจารย์ก็มา confirm ไม่ว่าจะมีคนเข้ามาหรือไม่เข้ามา แต่สิ่งที่ทำก็ต้องทำ เพราะว่าไลฟ์อ่ะมันจะอยู่ตลอดไป คลิปวิดีโอมันจะอยู่ตลอดไปนะคะ เราก็ ทำหน้าที่ที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ ภายใต้จักรวาลที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งต่างๆที่อยู่ในชีวิตของเรา ร่างกายเลือดเนื้อชีวิตจิตวิญญาณ บทเรียนทุกบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ บางทีเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตของเรามันหนักเหลือเกินตอนนี้ ทำไมชีวิตของเรามันไม่โชคดีเหมือนคนอื่น ลอง change your thinking นะคะ เปลี่ยนความคิดบอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันขอบคุณสิ่งที่ฉันได้รับ วันนี้ฉันขอบคุณสิ่งดีๆต่างๆ วันนี้ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันจ่ายออกไปและกลับเข้ามา ขอบคุณยอดขายต่างๆที่ฉันได้รับ ขอบคุณ ความเจ็บปวดก็ได้ ขอบคุณสิ่งต่างๆ เพราะคุณได้รู้แล้วไง วันนี้คุณเจ็บขนาดนี้ พรุ่งนี้คุณก็รู้แล้วมันเป็นอดีต คุณได้เรียนรู้แล้วคุณก็ move on ก้าวต่อไป เจ็บในบางเรื่องธุรกิจ เอ่อ ความสำเร็จ ความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้หมดทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมนะคะ อันนี้กันไม่ได้มาพูดเพื่ออวย แต่คุณผ่านมันมามาได้ คุณผ่านมันมาได้ คุณมาอยู่ตรงนี้แล้ว คุณได้อยู่ในจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ คุณได้อยู่ในโลกใบนี้ คุณได้ใช้ร่างกายของมนุษย์ในการที่จะเสพความสุข เสพอะไรต่างๆ ที่ทำให้เราได้รู้ ได้เราได้ตื่นรู้เนี่ย เราก็รู้สึกว่า อืม สิ่งเหล่านี้มันให้เราได้รู้ เพราะว่าถ้าเราเป็นจิตวิญญาณอย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะรู้รสสัมผัส เราไม่สามารถชิมได้ว่ามันเผ็ดยังไง เปรี้ยวยังไง หวานยังไง ใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่าการกอดกัน การ เอ่อ มีลูก การมีความรัก การมี มีครอบครัว การ ได้ผูกพันกันทางกายมันเป็นอย่างไร อะไรอย่างเงี้ย เรามาเพื่อเรียนรู้นะคะ เมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาล เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวทุกๆประสบการณ์ทั้งด้านดีและด้าน ที่ทำให้เรานั้นได้เติบโต เพื่อที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้ก้าวต่อไปนะคะ ทุกคนมีหน้าที่มายังโลกใบนี้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อความว่างเปล่า การที่คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวด มันทำให้คุณได้เติบโตนะคะ ปัญหาในชีวิตแม้จะมากมาย มันก็เหมือนเมล็ดทราย แต่มันก็มีนิดเดียว ตัวเราใหญ่กว่าปัญหา ตัวเรามีปัญญา ยามใดที่คิดอะไรไม่ออก ยามใดที่ นึกอะไรไม่ได้ ให้อยู่เฉยๆ อยู่กับลมหายใจ และถามตัวเองว่า ตกลงแล้ว ฉันจะก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปอย่างไร เมื่อคุณรู้ว่าคุณ มีตัวเองอยู่ คุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่จากจักรวาลเนี่ย คุณสามารถที่จะ เติบโตก้าวต่อไปนะคะ เดี๋ยวกันไปก่อนนะ <laughs> แป๊บนึงนะ